พี่บุ๋มค่ะวันนี้ขอถามถึงวันนี้ ครบรอบวันแต่งค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครบรอบวันแต่งงาน1 ปีแล้วอะนะคะ ก็วันนี้สามีมาแอบเฝ้าอยู่ห่างๆด้วยอะนะคะ ก็ ทำให้เรารู้สึกว่า1 ปีที่มีความคงมีความสุขแหละ เพราะว่ามันรู้สึกผ่านไปเร็วมาก ปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้เหมือนกับเติมเต็มครอบครัวจริง ๆ แต่ก่อนเคยคิดว่าการแต่งงานไม่จำเป็น อยู่ด้วยกันก็ได้ เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นม่ายแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งงานก็ได้ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ การแต่งงานคือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การแต่งงานคือสิ่งที่บอกสังคมว่าเราพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกัน ดังนั้นก็ถือว่าเราเดินมาถูกทางแล้วก็รับพรจากท่านวอนะคะ วันแต่งงานด้วยก็ยิ่งทำให้เรามีสติ ในการครองคู่มากขึ้น ก็ถือว่า happy ค่ะ
ของขวัญอะไรให้กันเป็นความหวานมากขึ้นกว่าเดิม
หวานขึ้นเรื่อยๆทุกวันค่ะ เพราะว่าเราถือว่าเราเปิดตัวตนให้กันและกันหมด ก็จะส่วนที่ดีส่วนที่ไม่ดีเรายอมรับตัวตนกันและกันหมด แล้วก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขายอมเสียสละตัวเองที่มาใช้ชีวิตในสิ่งที่เราต้องคือบุ๋มเปลี่ยนแปลงตัวเองมากไม่ได้ แต่เขายอมทิ้งชีวิตของเขาครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย เพื่อมาอยู่กับเราก็ขอบคุณเขาด้วยค่ะ
มีของขวัญอะไรเซอร์ไพรส์กันไหม
เซอร์ไพรส์เหรอคะเนี่ยค่ะนั่งรออยู่หน้างานนะคะค่ะ ยังไม่ได้ขยับตัวไปไหน ตอนแรกว่าจะไปดูหนังกันก็คงอดค่ะ ก็วันหลังก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ดินเนอร์ก็น่าจะอดด้วยมั้งค่ะคงเป็นเชสกิลข้างๆเนี่ยแหละค่ะค่ะ <laughs> เอาแบบง่ายๆอะค่ะ
เห็นว่าวันนี้ตอนแรกจะมีแผนจะไปด้วยกันด้วยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้
ใช่ใช่ก็ตอนแรก อาจจะงานอาจจะมี delay เล็กน้อยอะนะคะตอนแรกบอกเสร็จ6 โมงก็เลยกะแบบไปเดินห้างกันไปดูหนังกันก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังก็ได้ค่ะ ตอนแรกกลับไปดินเนอร์กัน
พี่บุ๋มค่ะขออนุญาตถามเรื่องพี่ปอนิดนึงค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เป็นไร ค่ะ ช็อก มากจริงอยู่เรารู้อาการป่วยของน้องปอ แต่ผมเชื่อว่าทุกคน เชื่ออย่างหนึ่งว่าอยากจะให้มีปาฏิหาริย์อยากจะให้มีสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตปอให้กลับมาแข็งแรง เพื่อแสดงละครให้กับพวกเราได้เห็นต่อไป ให้มีผลงานต่อไป เพราะว่าดาราน้ำดี ดาราที่เป็นคนดีเราอยากจะเห็นให้เขาได้ใช้ชีวิตต่อไปเป็นตัวอย่างต่อไปอะนะคะ ก็ใจหายยอมรับจริง ๆ ว่าใจหายตอนที่รู้ข่าว แล้วก็ไม่อยากจะเชื่อถึงขึ้นรูปอย่างนั้นจริงคือรู้แต่ ไม่อยากจะเชื่อแล้วก็ยืนยันกับทุกคนว่าฉันขอฟังแถลงข่าวจากหมอเท่านั้น ว่ายื้อไม่ไหวจริง ๆ ถึงจะฟังตรงนั้นเท่านั้นไม่อยากจะพูดเอง ไม่อยากจะคิดเอง แล้วก็อยากจะให้มันข่าวโกหกด้วยซ้ำไป
ตอนแรกเราทราบข่าวจากไหน
ก็จริง ๆ คือติดต่อกับญาติๆของปอโดยตลอดค่ะ แล้วก็อาน้ำอ้อยเองก็เมตตาในการที่จะคอยบอกอาการน้องปอมาโดยตลอดว่า วันนี้ปอลุกขึ้นได้แล้ว วันนี้ปอลุกขึ้นมาแปรงฟัน วันนี้ปอลืมตาดูทีวี เรายังชื่นใจอยู่เลยว่าเฮ้ยโหลืมตาดูทีวีแล้วเหรอ รับรู้แล้วใช่ไหมปอรู้ใช่ไหมว่าขาหายไป ปอรู้ใช่ไหมปอรู้อย่างนั้นใช่ไหมคือถามคุยกันทุกวัน จนกระทั่งมาวันสองวันเนี้ยที่อาน้ำอ้อยหายไปจากไลน์เราก็แบบไม่กล้ากวนเท่าไหร่แต่พอมารู้ข่าวก็ได้แต่บอกว่า อยากให้ตระกูลสาววงเข้มแข็งอยากให้ทุกคนเข้มแข็งแล้วก็เดินหน้าต่อไปอะค่ะ
จะมีโอกาสได้ไปงานศพไหมคะที่
ตอนนี้ก็รีบเคลียร์คิวคือมันเป็นเรื่องกระทันหันนะคะ แล้วก็คิวงานตอนนี้แน่นมากก็เลยไม่รู้ว่าจะไปได้หรือไม่แต่จะพยายามที่จะไปเพราะว่า ไม่อยากจะเชื่อว่าละครเรื่องสุดท้ายที่เล่นเนี่ยด้วยกันกับปอจะเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตเขาด้วย เรายังเอายากันยุงมาวางบนโต๊ะอยู่เลยอ่ะมานั่งแข่งกันว่าใครเอามามากกว่ากัน เรายังมานั่งคุยกินบะหมี่ด้วยกันนั่งบนพื้นบนเก้าอี้อยู่บนหญ้า มันไวเกินไปอ่ะที่เขาจะจากไป คือเนื่องจากว่าในกองถ่ายเนี่ยก็จะมีรุ่นผู้ใหญ่ไปเลยแล้วก็มีรุ่นน้องๆเด็กๆไปเลยรุ่นเมย่าไปเลย ก็จะมีบุ๋มกับปอที่วัยมันใกล้เคียงกันก็เลยนั่งเมาส์กันได้แล้วก็เราก็จะเจอกันบ่อยตามงาน มันเลยทำให้ แล้วก็จริงๆแล้วอย่าง เรื่องน้องมะลิ ก็รู้ก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าปอเขารู้ว่าเราทำองค์กรทำดีแล้วมีวันหนึ่งที่มีแฟนคลับคนหนึ่งจู่ๆไปดึงกระชากแขนน้องมะลิตอนที่โบเขาอุ้มอยู่ ปอก็เลยมาปรึกษาว่า จะทำยังไงได้ที่จะให้ปลอดภัยแต่ไม่เป็นข่าวเพราะว่าอะไรอันนี้บุ๋มขอบอกทุกคนว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่มีข่าวโบขึ้นมาแล้วมีบางกลุ่มไปแอนตี้เขาจำได้ใช่ไหมคะ นั่นคือหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวที่ต้องปกป้องครอบครัวแล้วปอก็ทำถูกต้องแล้วเพราะว่าลูกกับเมียเขาไม่ควรที่จะมาต้องโดนความเป็นมายาหรือความคำของคนในโลกโซเชียลไปนับกระหน่ำด่าเขาเขาก็ปกป้องให้อยู่ให้เงียบที่สุด นี่คือสิ่งที่เขาทำอย่างหน้าที่อย่างเต็มที่ ตอนนั้นก็เลยเรื่องเปิดมาไม่ได้ คือมันเปิดเผยไม่ได้เพราะเขาไปโดนอย่างนั้นก็อยากให้เข้าใจปอด้วย แล้วก็มาโดนแฟนคลับลุมอย่างนี้อีกดึงกระชากแขนมาลิอีกซึ่งบุ๋มก็บอกเฮ้ยมันอันตรายเกินไปอันนั้นโรคจิตละ ก็เลยต้องมีคำสั่งตำรวจซึ่งผมก็ประสานงานแล้วก็ให้มีอาน้ำอ้อยไปแจ้งความทางลับที่ไม่เป็นข่าว ก็เลยได้พูดคุยกับค่อนข้างก็เลยมาสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้น ทีนี้วันนี้ก็อยากจะบอกว่า อยากจะให้ครอบครัวสาวงโดยเฉพาะโบเข้มแข็งให้มากๆเชื่อว่าคนเป็นแม่ที่มีลูกกำลังเล็กเนี่ย ต้องสู้มากขนาดไหนแล้วทุกคนก็รู้ว่าโบเองสู้เพื่อปอมากขนาดไหนอยากจะเป็นกำลังใจให้กับโบด้วยแล้วก็ให้กับครอบครัวสาวงทุกคนด้วยขอบคุณแทน ปอที่ แฟนคลับทุกคนคอยให้กำลังใจมาโดยตลอดต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าปอเองเป็นคนหนึ่งที่ทำความดีมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ทำเป็นดาราตัวอย่างอยากจะให้น้องๆดาราทุกคนเอาปอเป็นตัวอย่าง ในการทำความดีแล้วก็ใช้ชื่อเสียงของตัวเองทำเพื่อสังคมแบ่งปันเพื่อสังคมต่อไป อยากจะฝากตรงนี้ด้วยค่ะ